สวัสดีค่ะ ใครๆก็เข้าครัววันนี้นะคะจาดีจะมาเสนอการทำเมอแรงค่ะ เมอแรงของจาดีเนี่ยวันนี้ใช้สูตรที่ง่ายที่สุด มันจะมี French มีนู่นนี่วันนี้เราเอาแบบง่ายสุดเลยเป็นน้ำตาลกับไข่ขาว แล้วก็เมอแรงมันเป็นขนมที่ต้องยอมรับว่าหวานนิดนึง เดี๋ยวเราจะมาดูส่วนผสมกันว่าเมอแรงของจาดีวันนี้มีอะไรกันบ้าง โอเคเรามาดูส่วนผสมกันว่าเมอแรงมันมีอะไรบ้าง มีไข่ขาวค่ะ ไข่ขาวที่แยกไข่แดงออกเรียบร้อยแล้ว อย่าให้มีไข่แดงปนนะ เดี๋ยวมันตีไม่ขึ้น มีน้ำตาลค่ะ ค่อนข้างละเอียดเลยนะ ไม่งั้นตีแล้วมันจะเป็นสักๆเรามี nut ค่ะวันนี้เราใช้อัลมอนด์ใช้เม็ดมะม่วง แล้วก็เม็ดทานตะวัน แต่ว่าถ้ามีอะไรยังไงก็ได้นะ ปรับได้หมดเลยแค่ขนาดอัตราส่วนให้ได้ จะใช้เป็นถั่วนู่นนี่ถั่วลิสงยังได้เลย แล้วก็สุดท้ายเป็น cream of tartar ค่ะ โอเคค่ะ มาดูวิธีการทำเมอแรงกันว่าทำยังไงบ้าง อย่างแรกเนี่ยเรามีถั่ว เราจะตัวเนี้ยมันเป็นเม็ดๆเราอยากจะสับๆๆมันก่อนสักนิดนึง เพื่อให้มันมีกรุบกรอบข้างในบ้าง โอเค ขั้นแรกเรามาสับๆๆอันนี้ก่อน ส่วนอัลมอนด์ที่มันเป็นสไลด์อยู่แล้วกับเม็ดฟักทองเนี่ยเราไม่ต้องทำมันเพราะว่ามันเล็กอยู่แล้ว แล้วก็สไลด์มันก็โอเคอยู่แล้วเนาะ มันเป็นแบบอบแล้วด้วย ตัวเนี้ยซึบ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 นิดเดียวก็พอเลยทำ มาเรียบร้อย ระวังมีดบาดนะ โอเค อันนี้จะดีจะพักไว้ด้านข้างก่อน แล้วเรามาตีไข่ขาวให้มันขึ้นฟูกันว่ามันจะอะไรยังไง แล้วก็ใช้โบเนี่ยแหละ ก็ไข่ขาวลงไปหมดเลยนะทีเดียวเลยปลาบลงไป อุณหภูมิเนี่ยเป็นอุณหภูมิห้องไม่ต้องเย็นไม่ต้องร้อน เดี๋ยวมันจะตีไม่ขึ้น ก็วันนี้เมอแรงของจาดีใช้มือ whisk อันเดียวเลย เข้า อันแรกเนี่ยเราจะใส่ cream of tartar cream of tartar นี่หาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป รสชาติอย่าชิมเลยมันเปรี้ยวๆ แค่ใส่แบบพอแบบหยิบมือนิดเดียวเลยค่ะ มันจะช่วยให้ทำตอนขึ้นฟูเนี่ยมันจะคงตัวอยู่ได้ แต่ถ้าไม่มีเนี่ยไม่เป็นไรเลยนะ ไม่ใส่ก็ได้ แต่ว่ามันจะคงตัวแล้วแบบมันจะยากกว่านิดนึงถ้าเราใช้ตีมือ อย่าใส่มากด้วยนะ ใส่มากแล้วมันเปรี้ยว แล้วก็ตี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 ไป คือตัวนี้เราทำแบบ French มันจะมี French มี Swiss มีอะไรอย่างเงี้ย ตัวอื่นมันจะยากมาก ถ้าเป็นเมอแรงใช้ตีมือไม่น่าจะไหว แล้วพอมันเริ่มเป็นฟองๆนิดนึงเนี่ย เราก็ค่อยๆใส่น้ำตาล น้ำตาลเนี่ยเราใส่ประมาณ3ครั้ง ทีละครึ่งทีละครึ่ง แต่ว่าพอล็อตสุดท้ายที่ใส่น้ำตาลเนี่ยต้องใส่ก่อนจะเสร็จสักระยะหนึ่งเลยนะ ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวน้ำตาลมันไม่ละลายแล้วเมอแรงมันจะไม่ขึ้นฟู โอเค พอเริ่ม มันดีขึ้นนิดนึงแล้ว เราก็ใส่น้ำตาลล็อต2ไปเลย ส่วนถั่วที่ครอปหรืออะไรพวกนี้เราจะใส่สุดท้ายสุดเลยแค่โคใส่ลงไปตอนสุดท้ายพอทำยังไง นี่มีอะไรให้ดูมันเริ่มเป็นฟองแล้ว ใส่ล็อตสุดท้ายเลยนะ แต่ล็อตเนี้ยจะเมื่อยแล้วนานหน่อย มันเริ่มหนักแล้ว แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมอแรงตอนสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไง โอเคค่ะ อันนี้คือเมอแรงที่ตีเสร็จแล้วนะ ที่จาดีตีเสร็จแล้วจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนี่ มันจะดื้อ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 มันจะไม่เป็นเหลวๆแล้วอ่ะให้ดู ตึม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 อันนี้คือตีเสร็จแล้ว แล้วพอหลังจากตีเสร็จเนี่ย เราก็จะใส่พวกถั่วๆที่เรามีกันอยู่ไป ใส่อัลมอนด์ไม่ต้องหมดหรอก เราจะเหลือเอาไว้แต่งหน้าด้วยนิดนึง ใส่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 ทุกอย่างที่เรามีอยู่ใช้มือได้ แล้วก็อันนี้ แล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเราจะเอาไว้แต่งหน้ากันด้วย ฟลึบ มา แล้วก็คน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 ให้เข้ากัน แล้วเดี๋ยวเรามาทาพิมพ์ จะดีมีพิมพ์ที่จะดีทาไว้แล้ว นะฮึบนี้ อันนี้คนๆนิดเดียวพอนะ เดี๋ยวไข่มัน จะยุบ เรียบร้อย ต่อไปก็มีอันนี้จะดีทาไว้แล้ว ทาเนยทั้งบนทั้งล่างค่ะ มีกระดาษไขทาด้านล่างแล้วก็ทาด้านบน เพราะว่าอันเนี้ยมันจะติดกระดาษ มันจะติดถาถ้าสมมติเราไม่ทา ปกติเนี่ยแหละจะใช้เนยขาวใช้มารีนใช้เนยอะไรได้หมดเลยไปต่อไปเราก็จะมา ทำสกู๊ปนี้กัน ใช้ช้อนนะ หรือว่าจะใช้ piping bag ใช้ที่บีบก็ได้ หรือว่าจะใช้ที่ตักไอติมก็ได้จะดีใช้นี้ ชิ้นใหญ่ๆมากด้วยไม่งั้นอบเนี่ย แล้วมันจะอบนาน แล้วมันก็ข้างในมันจะไม่กรอบด้วย ฟึบ นี่เดี๋ยวให้ดูฟึบมันจะตั้งได้ประมาณนี้ มันจะไม่ไหลลงไป ช้อนกินข้าวอะไรเนี่ยได้หมดเลย ช้อนอะไรก็ได้ ฟึบ คือไอ้ตัวเนี้ยพอมันสุกปุ๊บมันไม่ได้พองขึ้นมาเยอะ แต่ว่า มันจะทรงตัวได้ อบค่อนข้างนานเหมือนกัน อุณหภูมิ อันนี้มันจะอบนานแต่ว่าอุณหภูมิอ่ะมันจะอ่อนมาก ใช้อุณหภูมิแค่แบบ100 120เนี่ยพอละ แต่ว่าอบนาน โอเค แล้วก็ทำไปเรื่อยๆนะเนี่ยจะดีแต่งหน้าให้ดูว่าจะประมาณไหน เยี่ยงนี้เยี่ยงนี้ให้มันสวยๆ ฟึบฟึบฟึบ แล้วก็โรยๆว่ายังไงเนาะ ก็โรยๆที่มีอยู่ใช้ถั่วเธออะไรที่มีอยู่เลยก็ได้นะ มันจะอร่อยถ้าแบบไม่หวานไม่เหวิน ซึบซึบนี่แหละ แล้วเดี๋ยวเข้าเตาอบอุณหภูมิจะดีวันนี้ใช้120ประมาณ2ชั่วโมง แต่ว่าถ้าใครใช้ต่ำกว่านี้มันก็จะอุณหภูมิมันจะนานขึ้น แล้วก็ข้างในเนี่ย ถ้าใหญ่แต่มันจะไม่กรอบ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันหลังจากที่เสร็จแล้วว่าเป็นยังไง โอเค เสร็จแล้วค่ะเมอแรงของเราแล้วเดี๋ยวจาดีจะจัดใส่จานเสิร์ฟให้ดูนะคะ ว่าออกมาหน้าตาจะประมาณไหน ก็จะดีวางไว้3ชิ้นเนาะ ฟึบ เรียบร้อยแล้วค่ะเมอแรงของจาดี ส่วนผสมนะคะ อัตราส่วนเนี่ยเราจะหาชมได้ที่ foodtravel.tv ค่ะ ส่วนวันนี้ครัวตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ foodtravel.tv สวัสดีค่ะ